สวัสดีครับโก้อาร์มสามสำเนียงนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ผัดฉ่าไก่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงขั้นตอนแรกตำเครื่องก่อนเลยครับ ครับเรามาตำเครื่องก่อนนะครับ พริกสดกระเทียม ตำพอแหลกนะครับใส่กระชายกับพริกไทยสด ตำแหลกสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ พริกแกงเผ็ด นิดหน่อย เพิ่มสีสันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ ไก่เป็นน่องติดสะโพกนะครับเอาหนังออกนะครับ กระชายใบมะกรูดพริกไทยสด อันนี้เครื่องที่เราโขลกไว้ ใบกะเพรา เยอะๆเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผัดเครื่องที่เราโขลกไว้ ผัดให้หอมเลยนะครับ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ผัดเครื่องหอมดีแล้วใส่ไก่เลยครับ น้ำล้างครกนิดหน่อยนะครับ มาแล้ว ปรุงรสชาติ น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ฝาเขียว แล้วก็ผงมหัศจรรย์นะครับ น้ำตาลทรายตัดรส นิดเดียว รอไก่สุกนะครับ ไก่สุกดีแล้วนะครับ กระชายใบมะกรูดพริกไทยสด ใบกะเพรา ใส่เยอะๆเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ผัดฉ่า ใบกะเพราแน่นๆเน้นๆนะครับ กระชาย เยอะๆ รสชาติเผ็ดแซ่บ กินกับข้าวก็อร่อย กินกับแกล้มก็โคตรแหลมเลย